One, two, three, come on!
Come on, come on.
เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับต้นสะบ้าย้อยนะครับ วันนี้ ผมไปทำไอ้น้ำมันที่มันซึมหน้าเครื่องมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปพอดีที่อู่เขายุ่งๆนะฮะแล้วก็ ผมสั่งซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับ Civic Civic แต่ว่ามัน น่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างไงแหละมันดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แต่ว่าก็แปะไปก่อนนะครับ แปะไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะให้ดู นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปดูกันดีกว่าครับคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปสั้นๆไม่มีอะไรหรอก แปะแปะตรงนี้แปะตรงนี้ นี่นะแปะตรงนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แฟนผมถ่ายให้โอเคกล้องมืด นี่นะครับโอเคไปนี่นะครับผมกำลังจะติดนะ จากที่ผมดูตามอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนานา มาติดตรงนี้ นี่ประมาณนี้ ติดตรงนี้นะนี่เทียบดู ไม่รู้ว่าสวยเปล่าแต่ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ น่าจะประมาณนี้มั้ง น่าจะใช่เนาะ โอเคเดี๋ยว เริ่มเลย กาวแม่งจะดีเปล่าก็ไม่รู้ แต่น่าจะดีกว่าไอ้เฮดแดงที่ผมสั่งมาข้างหน้า โหนะผมทะเลาะกับเจ้าของเกือบตาย
七七七六七。
เรียบร้อยครับ มัน งานอาจจะดูจีนๆหน่อยแต่ก็โอเคครับใช้ได้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ส่งต่อ นี่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเรียบร้อย รถผมก็ครบนะครับไปทำชุดหน้ามาข้างหน้าที่มันรั่วมาเรียบร้อยแล้วก็ผมเปลี่ยนเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนไปแล้วล่ะ เรียบร้อยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เรียบร้อยผมก็ไม่ทำอะไรแล้วรอบำรุงรักษาอย่างเดียวแล้วก็ มีอะไรผมจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ บ๊ายบายครับ